ครับผมสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะครับทีมงานขายบ้านระยอง-ชลบุรีนะครับวันนี้ก็จะพามาดูนะครับโครงการบ้านนะครับ Slk16 นะครับตรงนี้ก็จะพามาดูหลายๆท่านนะครับสงสัยมีจอดรถได้2คันเนี่ยจอดได้เต็มหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะบอกได้เลยว่าจอดได้เต็มแน่นอนนะครับตัวดูนะครับเนี่ยจอดให้ดูนะฮะอันนี้ก็คือ2คันนะครับอันนี้เป็นตัวแคปนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถแวนอีกคันหนึ่งนะครับผมก็มาจอดให้ชมแล้วก็พื้นที่เนี่ยเหลือเยอะขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวคุณท้องเปิดประตูให้ผมหน่อย เปิดนะครับดูนะฮะ ขอดูนะครับมุมฝั่งนี้นะครับลงรถนี่ฮะ เลยครับประตู2 step นะครับเปิดนี่ครับยังมีพื้นที่เข้ามาอีกเรื่อยๆเลยครับผมนะฮะดูตรงนี้ได้เลยนะครับดูตางเป็น2จุดนะครับอันนี้ก็คือพื้นที่หมดเลยนะครับแล้วก็หลังคาโรงจอดรถคุมได้ขนาดไหนนะฮะดูนี่นะครับลงรถ อันนี้ยังขยับไปได้อีกนะเดี๋ยวมาดู ด้านหน้า เรือๆครับนี่เรือๆเลย เห็นไหม โรงจอดรถดูครับความสูงของฝ้านะครับผมนี่ก็คือกว้างๆนะฮะก็อยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเปิดให้ไว้ให้ชมนะฮะ ปึ๊บเนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะ พื้นที่นะครับเต็มๆเลยนะครับ โอเคนะฮะท่านใดที่แบบกำลัง ดูบ้านอยู่นะครับอยากมาเยี่ยมชมโครงการพวกเราก็ยินดีมากเลยครับอันนี้ก็คือจอดรถได้2คันสบายๆเลยครับผมโอเคครับวันนี้ก็ท่านใดสนใจก็มาเยี่ยมชมกันนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ